บิ๊ก ศรุตพาภรรยาคุณอุ้ม ชณัญพัชร์ไปทำสวย ต้องบอกเลยว่าอายุก็เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นจริงๆสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างบิ๊ก ศรุตที่ปัจจุบันอายุ 50 ปีแล้วแต่ก็ยังดูหล่อเป๊ะอยู่เลย ทั้งนี้ก็เพราะว่าบิ๊กนั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทั้งออกกำลังกายและทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ นอกจากนี้บิ๊กยังได้ฉายาจากแฟนคลับว่าสามีดีเด่น หรือว่าสามีแห่งชาติ แล้วว่าดูแลภรรยาอย่างอุ้มมาเป็นอย่างดี และล่าสุดภรรยาบิ๊ก ศรุตหรือคุณอุ้มได้โพสต์คลิปขณะนอนทำหน้าพร้อมข้อความว่าวันนี้มาทำหน้าหลังจากที่ไม่ได้มาทำนานเกือบปี คุณหมอจ๋าก็เยียวยาให้เต็มคาราเบลกันเลย ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆไปเลย โอ้ยอิจฉาสุดๆ สามีพาไปทำสวยด้วยตัวเองเลย งานนี้ทางด้านของคุณอุ้มก็นอนชิวๆทำหน้าสวยวนไปเลย บิ๊กทำหน้าที่ของสามีได้อย่างดีเยี่ยมแบบไม่มีขาดตกบกพร่องเลยจริงๆ สมแล้วที่ได้รับฉายาว่าสามีดีเด่น ช่างเป็นคู่ที่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆเลย ราวกับกิ่งทองใบหยกเลย ดูแลกันมาเป็นอย่างดี